ยาย เรามาลำลึกถึงความหลังกันไหมอืม
บ้าตา อายเด็กมัน
โถมีใครแล้ว มานะ
อ่ะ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 ก็อ่ะ
นะ นะที่รักเออ
ลืมเสียเถิดอย่าคิดถึง ลืมรสที่ซึ้งใจ มัน เพลงคิดถึงตรึงใจไม่เว้นวัน ฟังแล้วตื้นตัน ต้องร้องไห้ ลืมเสียเถิดว่ามีฉัน ลืมรักเสกสรรเคยได้
ฮันแน่
นี่ตา
คุณตาคุณยายทำอะไรกันอยู่คะ
เด็กเห็นอายแย่เลย
สอนลีลาให้พัดบ้างสิคะพัดอยากเต้นเป็น
ได้เลยการฝึกลีลาศอ่ะต้องฝึกทีละคนนะเอางี้ ฝึกให้น้องทอยก่อนแล้วกันนะเอองั้นนั่ง มาทอยไป จังหวะเนี้ยเขาเรียกจังหวะสโลว์ วิธีเต้นก็คือแยกเท้าซ้ายแยกเท้าขวาดูนะแยกเท้าซ้ายแยกเท้าขวาแล้วย่ำไปตามจังหวะเพลงเห็นไหมง่ายนิดเดียวอ่ะอืมอืมอ่ะลองสิอืมอืมแยกเท้าซ้ายแยกเท้าขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา
สำหรับจังหวะสโลว์นั้นก็ไม่ยากเลยนะคะสำหรับผู้ชายเราจะเริ่มจากเท้าซ้ายกันก่อน โดยแยกเท้าซ้ายไปด้านข้าง สลับกับแยกเท้าขวาไปด้านข้าง ในลักษณะย่ำเท้าซ้ายและขวาสลับกันไปในทิศทางที่คุณต้องการ เห็นไหมคะว่าเป็นจังหวะการเต้นที่ฝึกฝนได้ไม่ยากเลย
มาพัดยายจะสอนให้ผู้หญิงเนี่ยนะจังหวะสโลว์เนี่ยก็ตรงข้ามกับผู้ชายคือแยกเท้าขวา แล้วก็แยกเท้าซ้ายแยกเท้าขวาแยกเท้าซ้ายย่ำไปตามจังหวะเพลง
แยกเท้าซ้ายแยก
ซ้ายขวา
สำหรับการวางเท้าในจังหวะสโลว์ของผู้หญิง จะต่างจากผู้ชายตรงที่เริ่มจากเท้าขวาก่อน โดยแยกเท้าขวาออกไปด้านข้าง สลับกับแยกเท้าซ้ายไปด้านข้าง ในลักษณะย่ำเท้าซ้ายและขวาสลับกันไป ในทิศทางที่คุณต้องการ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถเต้นจังหวะสโลว์ได้อย่างมั่นใจแล้วล่ะค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวตาจะสอนวิธีวางมือให้ อืม ฝ่ายชายยกมือซ้ายขึ้น มือขวา โอบหลังฝ่ายหญิง
ส่วนผู้หญิงมือขวาจับ มือซ้ายผู้ชาย ส่วนมือซ้ายแตะบ่าผู้ชาย เอออย่างเงี้ยใช่เลยลูก
อ่าอย่างเงี้ยนะเอางี้แล้วกัน
ถูกต้องแล้วลูกถูกต้องอ่ะเราเต้นไปสิลูก
เดี๋ยว ลองเต้นให้ตายายดูนะเอาละ
ลอง ค่ะค่ะ ลองเต้นสิลูก
ลืมเสียเถิดอย่าคิดถึง ลืมรสที่ซึ้งใจ มัน เพลงคิดถึง ตรึงใจไม่เว้นวัน ฟังแล้วตื้นตัน ต้องร้องไห้ ลืมเสียเถิดว่ามีฉัน ลืมรักเสกสรรเคยได้ จะคิดก็คิด จะเพ้อทำไมจะรักก็รักอย่าหลงอะไร ให้ขมขื่น นึกเสียว่าความหลัง ครั้งกระนั้นเหมือนนอนหลับฝัน ชั่วคืน มันอาจจะหวานมันอาจจะชื่นพอลืมตาตื่นความชื่นก็หาย